สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ยายขุดมันนะครับ ในช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ทุกๆปียายก็จะนำหัวมันมาฝังไว้ในดินนะครับ มันที่เราเห็นนี้เป็นมันเสานะครับ หรือมันเทียนนะครับ ก็จะเป็นมันป่าชนิดหนึ่งนะครับ ลำต้นก็จะเป็นเถาเลื้อยนะครับ หัวมันก็จะมีลักษณะเป็นทรงกลมนะครับ เรียวยาว ก็จะมีสีน้ำตาลนะครับ ส่วนเนื้อข้างในของมันนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับผม ความยาวของมันก็ยาวได้เป็นเมตรเลยนะครับ ถ้าสมมติดินเรามีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม อันนี้ก็มันหักก่อนนะครับ เราขุดขุดไปแล้วมันก็หักนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะขุดลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอาให้ได้มากที่สุดนะครับ เมื่อทำให้สุกนะครับ แป้งก็จะมีเนื้อละเอียดนะครับ มีรสหวานเล็กน้อย เหมาะสำหรับทำอาหารนะครับ หรือทำขนมหวานนะครับ หรือจะทำเป็นแป้งขนมต่างๆก็ได้นะครับ มันเสา นี่ก็คือความยาวของมันเสาที่เราขุดได้วันนี้นะครับผม ก็เมื่อเราขุดเสร็จนะครับ เราก็จะปลูกกลับคืนนะครับ ก็หลุมที่เราขุดนะฮะ เราก็จะใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับมันในฤดูกาลต่อไปนะครับผม การปลูกของเราก็คือการที่เราสับหัวมันออกไปปลูกนะครับ ส่วนเนื้อข้างล่าง เราก็จะเก็บไว้รับประทานนะครับผม วงจรชีวิตของมันเสานะครับ ก็คือพอช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ก็คือเมื่อได้รับฝนนะครับ ก็จะมีการเริ่มแทงหน่อขึ้นมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆพัฒนาเติบโตตลอดช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะเป็นการเติบโตควบคู่ไปกับการสะสมแป้งนะครับ ในรากหรือที่เราเรียกว่าหัวนะครับ ก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผม จนถึงปลายฤดูฝนหรือต้นหนาวนะครับ ใบก็จะค่อยๆเหลืองนะครับ แล้วก็เถาก็จะค่อยๆแห้งตายนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราขุดหัวมันขึ้นมารับประทานนะครับ ก็คือช่วงนี้แหละครับ ช่วงฤดูหนาวช่วงนี้แหละครับ ก็เราก็จะปล่อยให้เลื้อยขึ้นไปกับต้นไม้เลยนะครับ วิธีการปลูกของยายนะครับ ก็คือมีต้นไม้ก็จะเอามาฝังปลูกไว้ข้างๆกับต้นไม้นะครับผม ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม